เห็นแต่ละพรรคมีกลยุทธ์เอาตัวบุคคลมาวางบนตู้โชว์กันก่อนเลย นี่ถ้าฉันได้นะ จะเป็นคนนี้นะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ อันนี้เศรษฐกิจ อันนั้นเป็นอันนั้น อันนั้นเป็นอันนี้ คิดว่าเป็นเพราะอะไรคะทำไมถึงคราวนี้มีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่งสังเกตดูเป็นคนนอกหมดเลย ไม่ได้เป็นคนที่แบบอยู่ในพรรคการเมืองมาก่อน หรือเป็นนักการเมืองหน้าเก่าๆมาก่อน เพราะอะไรคราวนี้ถึงเปลี่ยนไปแบบนี้คะอยากให้วิเคราะห์กันค่ะ
ก็เพราะว่า ก็ อยากจะได้คะแนน
อืม
<laughs> ทางการเมืองนะก็อยากได้คะแนน
หลักหลักหลัก
คือโดยปกติเนี่ยเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ก็ก็เคยมีแต่ว่าไม่ได้มี ตอนหาเสียงมีหลังจากเขาจัดตั้งรัฐบาลแล้ว และคนที่เป็นฝ่ายค้าน ก็จะมีครม.เงา
อืม
ขึ้นมาเพื่อจะตรวจสอบนะครับเนี่ยอันนี้เห็นได้ชัดแต่ว่ารอบนี้เนี่ย พรรคประชาชนเนี่ย เปิดประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยก็อยากจะ ให้เห็นว่าสังคมเขาเรียกการเมืองแปลกใหม่
อืม
นะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยมี พรรคประชาชนก็นำร่องก่อนที่จะเปิดทีมบริหาร แล้วก็ตามมาเนี่ยจาก พรรคภูมิใจไทยคือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้คิดจะเปิดนะ เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยติดพันมาจากรัฐบาลชุดก่อน
อืม
ที่เขาเอาคุณนอกเอามืออาชีพเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
พอเขายุบสภาแล้วก็ก็เห็นว่าชุดนี้ ขายได้อยู่เขาก็จำเป็นต้องขายเขาจะเอามาขายต่อเพื่อที่จะได้คะแนนเพิ่มขึ้น
อืม อืม
เพราะวิธีการผมก็คิดว่าก็เป็นเรื่องแปลกใหม่ของของการเมืองไทย
อืม
ซึ่งพรรคประชาชนเขาก็นำร่องเรื่องนี้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าจะปังหรือไม่ปังจะว้าวหรือไม่ว้าวเนี่ยก็ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะอาจารย์คะ
ความจริงต้องบอกว่า พรรคที่เริ่มก่อนคือพรรคภูมิใจไทย
อืม
นะครับคือต้องเข้าใจว่ามันมาจากเหตุที่ตอนที่พรรคประชาชนยกมือให้คุณอนุทินเป็นนายกเนี่ยเขาไม่ร่วมรัฐบาลด้วย ไอ้คุณอนุทินก็เลยมีโควต้าเหลือในมือเนี่ยสิบกว่าที่นั่ง สิบสาม
ค่ะ
สิบสี่ที่นั่ง นะครับดังนั้นก็เลยเป็นโอกาสที่จะสามารถมีจำนวนหนึ่งเนี่ยไปเอาผู้เชี่ยวชาญที่เป็นคนนอก มาร่วมรัฐบาล นะครับแล้วก็แล้วก็สามารถชวนให้อย่างเช่นคุณสุภจีคุณศรีศักดิ์สามารถอยู่ในทีมของภูมิใจไทย ต่อไปได้นะครับผมเข้าใจว่า มันเป็นการแก้จุดอ่อนของภูมิใจไทยนะครับซึ่งเป็นพรรคที่เรียกว่าไม่มีฐานเสียงในกรุงเทพ แล้วก็ภาพลักษณ์เนี่ยเป็นเรื่องของบ้านใหญ่ นะครับมากกว่านะครับที่จะมีเรื่องของผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่างๆในการที่จะแก้ปัญหาหรือบริหารบ้านเมืองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้น คุณอนุทินก็ต้องแก้ด้วยการเอาผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมครับ มืออาชีพต่างๆเนี่ยเข้ามารวมอยู่ในทีม นะครับทีนี้พรรคประชาชนก็ไม่ทราบได้นะว่าคิดมาก่อนหรือเปล่า
อืม
นะครับแต่ว่า ก็อ่านได้เลยว่าก็เป็นการเอามาแก้ แก้สองเรื่องนั่นหนึ่งก็คือแก้ว่าคุณอนุทินมีอาจจะมีแค่สามคน
ค่ะ
แต่ว่าเขามีเป็นทีมที่มากกว่า คงจะแก้ข้อที่สองด้วยนะ เพราะว่าพรรคประชาชนถูกมองว่าไม่มีประสบการณ์
อืม
นะเอ่อเป็นฝ่ายค้านมาเลือกตั้งมาสองครั้งก็เป็นฝ่ายค้านสองสมัย
ค่ะ
ใช่ไหมครับยังไม่เคยบริหารบ้านเมืองดังนั้นเนี่ยก็จะมีจุดอ่อน นะว่ามีแต่กระแสแต่ว่าประสบการณ์มีไหม
อืม
เขาคงต้องการจะแก้จุดนี้ว่าเขามีผู้เชี่ยวชาญที่เข้ามาช่วย
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ต้องพูดตรงๆนะวิเคราะห์เนี่ยว่า ทางภูมิใจไทยได้เปรียบในแง่ที่ว่าจำนวนเนี่ยน้อยกว่า
ค่ะ
แต่ว่าคนที่มาอยู่เนี่ยนะครับชวนเข้ามาดูจะมีชื่อเสียงเป็นต่อ
อืม
ขณะที่ทางพรรค ประชาชนเนี่ยจะมีในแง่ของ ความหลากหลายครอบคลุมเนี่ยทุกด้าน
ค่ะ
มากกว่านะครับแต่ว่าในแง่ของความโดดโดดเด่นเรื่องความดังเนี่ยอาจจะเป็นรองก็ต้องพูดให้ความเป็นธรรมด้วยว่าดีเด่นคนละอย่างเนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าเราคิดดูนะครับคุณบุ๋ม ถ้าหากคุณอนุทินเพิ่งมาชวนคุณศรีศักดิ์ก็ดี
ค่ะ
นะครับคุณสุปจีก็ดีตอนเนี้ย
ค่ะ
ไม่เคยเป็นรัฐมนตรีคนนอกมาก่อนมาชวนตอนนี้
คนคนก็ยังไม่เคยเห็นผลงาน
ก็อาจก็ก็อาจจะยากที่จะตอบรับถูกไหมครับว่าง่ายคือในการชวน ในการชวนตอนที่เป็นพรรคการเมืองเฉยๆอ่ะไม่เป็นรัฐบาลจะชวนยาก
อืม
นะแต่ว่าตอนนี้ผมเข้าใจว่าชวนได้แล้วมาเพราะว่าได้ได้ทำผลงานมาให้เห็นแล้วแล้วก็เพื่อจะทำต่อ
อืม
ใช่ไหมครับคุณสุปจีจะทำต่อก็ต้องภูมิใจไทยต้องตั้งรัฐบาลแล้วก็เลยมาช่วยหาเสียง
ค่ะ
นึกออกไหมฮะทีนี้คุณสุปจีคุณศรีศักดิ์ก็จะกลายเป็นไม่ใช่คนนอกก็เป็นคนของภูมิใจไทยไปในลักษณะนี้ใช่ไหมครับดังนั้น
ค่ะ
ก็เรียกว่ามีจุด แข็งคนละอย่างจุดอ่อนคนละอย่างนะครับเพราะว่า ในด้านของปริมาณและความครอบคลุมเนี่ยนะครับเรียกว่าพรรคภูมิใจไทยก็เป็นรองแต่ความดังเนื่องจากว่าคุณสุปจีคุณศรีศักดิ์เขาทำงานมาเห็นแล้วหลายเดือนก็ดังกว่าก็ได้เปรียบคนละอย่างแต่ข้อสำคัญผมเรียนอย่างนี้ครับมันก็มีเรื่องดีอยู่ข้อหนึ่งนะ
อืม ค่ะ อืม
คือ เท่าที่ผ่านมาเนี่ยการ เอาคนไปลงตำแหน่งในรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆเนี่ยมันจัดสรรตามระบบโควต้าคุณบุ๋ม
อืม
ก็ทราบใช่ไหมเจ็ดเก้าอี้แปดเก้าอี้พี่เทพไทยรู้ดีนะครับเอาไปหนึ่งรัฐมนตรีจะว่าการหรือรัฐมนตรีช่วยดูอีกนะกระทรวงเกรด A เกรด B เกรด C คือตอนต่อรองตั้งรัฐบาลกันเขาจะคุยว่าจะแบ่งกระทรวงไหนและจำนวนเท่าไหร่ถึงตอนจัดลงก็แล้วแต่ว่าพรรคจะจัดใครไปแล้วพรรคก็จัดใครแล้วครับก็จัด
หัวหน้าหัวหน้ามุ้ง
บ้านใหญ่ หัวหน้ามุ้ง
เออเออเขาเรียกมุ้งใช่ใช่ใช่
นะครับก็เลยกลายเป็นว่ารัฐมนตรีของไทยนะครับแม้ว่าคนไทยจะมีคนมีความสามารถครอบคลุมทุกด้าน แต่พอถึงตอนเอาคนมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องของหัวหน้ามุ้งมากกว่าเอาคนมีความสามารถ
อืม
ดังนั้นผมว่าตอนนี้การที่พรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนเขาแข่งกันเนี่ยก็เป็นเรื่องมีประโยชน์นะครับ
อืม
กับประชาชนก็อยากจะให้พรรคเพื่อไทย และพรรคอื่นได้เปิดตัวใช่
เปิดแบบนี้บ้าง อ่า